มันเข้ามาแล้วอ่ะเราจะปฏิเสธมันก็ไม่ใช่เราก็ทำไปก็อยากรู้ว่าเราจะไปได้สักแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้สิ ถ้าในแง่งานก็แบบเก่งมากนะพักบ้างฉันภูมิใจในตัวเธอนะเว้ยอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเบลล่าราณีค่ะเบลก็ปิดกล้องละครพรหมลิขิตไปแล้วเนาะก็เลยค่อนข้างจะมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นค่ะก็มีเวลาไปเที่ยวกับคุณแม่ไปทำกิจกรรมต่างๆได้พบเจอเพื่อนๆที่ ล่าสุดเบลเจอเพื่อนที่เบลเพิ่งรู้ตัวเบลไม่ได้เจอเขามา5 ปีแล้วอะเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเบลทำงานเยอะมากค่ะแล้วก็มันเป็นความตั้งใจว่าแบบเดี๋ยวเราขอมีเวลาให้ตัวเองก่อนนิดนึงอยากจะมีเวลาทำกิจกรรมอื่นๆที่ตัวเองสนใจค่ะจริงๆเบลเป็นคนที่ชิลมากเบลจะเป็นคนที่ ไม่ค่อย fix อะไรกับตัวเองเท่าไหร่เรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยจะปล่อยให้ เป็นเรื่องของความสบายใจ ซะมากกว่าค่ะแล้วก็กินง่ายอยู่ง่าย ทุกวันนี้ยังสามารถแบบเดินห้างเดินตลาดบางทีก็ไปไหนคนเดียวก็ยังทำไลฟ์สไตล์แบบนั้นเหมือนเดิมเพราะว่ารู้สึกว่ามันคล่องตัวดีเราอยากทำอะไรปุ๊บเราก็แบบไปได้เลยทำได้เลยค่ะแต่ว่าในบางพื้นที่เขาก็จะให้พื้นที่ส่วนตัวกับเราหรือว่าคือถ้าเขาบางทีเราเห็นปฏิกิริยาเขาในการเจอเราอ่ะมันน่ารักอ่ะพี่หนุ่มมัน เรารู้สึกแบบดีจังที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาทำให้เขาได้มีความสุขได้อย่างเงี้ยค่ะที่มีความสุขที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องการมีเวลาให้ตัวเองเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีเวลาให้กับคนที่เรารักเพื่อนๆครอบครัวค่ะ ถูกค่ะไม่เคยมองว่าผิดเลยแต่ว่ามันก็จะมีช่วงขรุขระช่วง มองไม่เห็นทางไม่มีแผนที่ไม่รู้ว่าจะต้องไปในทิศทางไหนมันก็มีแต่ว่าเราก็ใช้เซนส์ของเราแล้วก็ใช้ ไม่รู้ว่าเราก็ลองดูอ่ะเราก็ต้องลองเสี่ยงดูว่าทางนี้มันเป็นทางที่แบบถูกต้องหรือเปล่ามันใช่สำหรับเราหรือเปล่าแล้วก็ ด้วยความที่มันไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆสักเท่าไหร่ฉะนั้นทุกอย่างมันคือมันมีคุณค่าค่ะกว่าที่จะมาถึงวันนี้ที่ ก็ ถ้าถามตัวเองเบลก็เรียกว่าเบลประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งสำหรับใจของเราเองแล้วอะแต่ว่าก่อนหน้านี้สิ่งทุกอย่างที่มันได้มามันก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆตอนแรกๆก็แคสอะไรอยู่เป็นปีนะคะแล้วก็ ไม่ได้งานเขาไม่ได้แบบเรียกไปเล่นละครแล้วก็แบบ ไม่ได้มีรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงแรก ก็จะยากนิดนึงแล้วก็พอถ่ายปุ๊บเราก็ไม่รู้อีกว่าละครที่เราเล่นไปมันจะดังหรือเปล่ามันจะนำพาเราไปจุดไหนแต่ว่าตัวเราเองอ่ะเราจะต้องพร้อม standby อยู่เสมอแล้วก็ พยายามทำตัวเองให้เก่งขึ้น ดูงานคนอื่น ดูงานต่างประเทศ พยายามฝึกฝนตัวเองเอาไว้อะค่ะ กว่าจะมาเป็นวันนี้มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกค่ะ ทุกๆอย่างอะตอนจุดเริ่มต้นมันมักจะยากเสมออยู่แล้ว ตอนแรกเราก็เริ่มจากการ ตั้งแต่เซ็นก็ไม่มีงานไปเลย1 ปี ไม่มีรายได้จากที่แบบมันเคยมีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันใช้ความอดทน ใช้ความพยายามเยอะมากๆ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตอนแรกบทเราก็ไม่ได้เด่นด้วย แต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะที่ทำให้ตัวละครนั้นมันมีคุณค่า เบลไม่เคยมองว่าเบลจะต้องเป็นนางเอก เบลจะต้องเป็นแบบเบอร์ต้นหรืออะไรไม่เคยมองตรงนั้นเลย แต่ว่าในบทที่เราได้รับมาเราจะทำมันให้ดีที่สุด เราจะให้คุณค่ากับมัน จะทำให้เขามีชีวิต และถ้าเป็นไปได้เราอยากให้ตัวละครที่เราเล่นนะมันสามารถ เป็นบทเรียนหรือสร้างความบันเทิงให้กับคนที่ดูได้อะค่ะ ค่อนข้างจริงจังค่ะ เพราะว่าให้เกียรติกับงานที่ตัวเองได้รับมาก เรารู้สึกว่าเรารู้ไงว่ามันไม่ได้ได้มาง่ายๆ เราเคยผ่านมันมาแล้ว ฉะนั้นในวันที่แบบเราได้มันมา ฉันจะทำให้เต็มที่ จะเล่นให้แบบเอาให้สุดอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปพูดแบบนั้น <laughs> คือเบลไม่ได้มองตรงนั้นนะ แต่เบลแค่มองว่าคนเรามันไม่ควรจะหยุดพัฒนาไม่ว่าเราจะทำตรงไหนหรืออะไรอ่ะ ฉะนั้นก็ในวันนี้เบลก็ยังจะเด็กกว่าสำหรับพรุ่งนี้สำหรับ1 เดือนถัดไป วันนั้นอ่ะมันก็จะเป็นเบลที่โตขึ้นกว่าวันนี้ เก่งขึ้นกว่าวันนี้อยู่เรื่อยๆอะค่ะ ถ้าในแง่การทำงานเบื้องหลัง เราทำงานกับผู้คนเยอะมาก เราจะต้องมีความรับผิดชอบ ถ้าเราพังไปคนนึงก็คือทุกคนพังไปด้วยเลยทั้งกองถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เบลว่าชีวิตกองถ่ายมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากเลยนะ เราทำงานกันเป็นเหมือนครอบครัว มีการช่วยเหลือกัน ทำหน้าที่ที่บางทีไม่ใช่ของเราอะแต่ว่า มันทำยังไงก็ได้ให้งานมันโฟลว์งานมันเดินออกไปได้ดีที่สุดกับอีกแง่หนึ่งก็คือในแง่ที่เราเป็นมาเป็นเบื้องหน้าแล้วก็ได้พบเจอผู้คน มีแฟนคลับ มีพี่ๆนักข่าวมีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกแง่มุมชีวิตที่เราไม่คิดเลยว่า ในวันหนึ่งเราจะต้องมานั่งแบบตอบคำถามหรืออะไรอย่างนี้ หรือเราออกไปยืนเวทีโบกมือมีคนกรี๊ดเรา อันนี้มันเป็นภาพที่เบลไม่เคยมองเลยอะค่ะ แล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอะค่ะ คือเบลก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งมันก็จะมีแบบหลายแง่มุมในตัวเบลก็ไม่ได้แบบดีทุกอย่าง 100% ไม่ได้เก่งทุกอย่าง แต่ว่าเบลพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะเบลก็เชื่อว่าการที่เบลมาถึงจุดนี้ มี คนดูผลงานมีอะไรอย่างเงี้ยเบลก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เบลก็อยากเป็นคนที่ดีขึ้น หรือสามารถตอบแทนสังคมได้ สามารถช่วยเหลือได้ เพราะว่าเราอะได้รับแรง support มาจากเขา เราก็อยากกลับคืนให้เขาอะค่ะ ถึกเข้าไว้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอกก็คือถ้าเรามีความฝันแล้วเราเชื่อเบลเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีวันที่เป็นของเราความพยายามไม่เคยทำลายใครค่ะยังไง มันมีพื้นที่สำหรับเราเสมออยู่แล้วค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ อาจจะเริ่มต้นจาก เบลเป็นคนโตเร็วเบลเป็นลูกคนเดียวแล้วคือที่บ้านเขาสอนให้เหมือนเราสามารถดูแลตัวเองได้ในหลายๆอย่างแล้วเบลอ่ะก็เจอเหตุการณ์ในชีวิตที่แบบเหมือนหนักๆมาเยอะอะค่ะฉะนั้นเรารับมือกับสิ่งที่มันเข้ามาได้โดยที่มองว่ามันไม่หนักไปกว่าสิ่งที่เราเคยเจอหรอก เช่นเรื่องคุณพ่อเสียอย่างเงี้ยมันไม่มีเรื่องไหนจะมานั่งเสียใจได้มากกว่านี้อีกแล้วการเสียคนในครอบครัวคนที่เรารักฉะนั้น มันเลยเหมือนเป็นแง่มุมที่ทำให้เราอ่ะปรับตัวเองทั้งหมดเลยอะค่ะว่ามันไม่มีอะไรอยู่ตลอดไปแม้กระทั่งความดีแม้กระทั่งความดังวันหนึ่งยังไงมันก็ต้องหายไปฉะนั้นก็เรื่องไม่ดีเข้ามาก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ค่ะตอนแรกๆก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบเฮ้ยไม่เข้าใจอ่ะคนเราสามารถพูดถึงอีกคนได้ขนาดนี้เลยหรอแต่ว่าเราก็อยู่มาได้ด้วยความเข้าใจอะค่ะเราก็รู้ว่า บางคนพูดแบบนั้นก็อาจจะไม่ได้มาจากข้างในจริงๆ 100% หรือว่าบางคนเขาโตมาไม่เหมือนเราครอบครัวพื้นฐานของคนเราไม่เหมือนกันฉะนั้นก็สำหรับตัวเบลเองเบลก็ไม่เอาตัวเองไปตัดสินคนอื่นนะคะ น่าจะเริ่มทำธุรกิจ ค่ะ จะเริ่มแบบเป็นเจ้านายคน <laughs> จากที่เมื่อก่อนก็เป็นเจ้านายตัวเองอย่างเดียวค่ะ แต่ว่ายังไม่บอกนะยังบอกไม่ได้ <laughs> คือความจริงก็มีร้านขนมที่ทำแล้วคือ Joe's Banoffee ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการซ้อมชิมลางการมาทำธุรกิจครั้งแรกค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมี step ต่อๆไปแล้วก็เดี๋ยวจะเหมือน ตั้งใจทำในเรื่องของงานบันเทิงก็มีมองไว้อยู่คุยอยู่ค่ะ ก็ความจริงก็มองแบบนั้นละค่ะคือ แต่ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีแต่ว่าคือถ้าจะมีอ่ะก็เอาให้มันแบบโอเคจริงๆดีกว่า ความจริงก็ได้มีเปิดใจคุยไปบ้างแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้คุยกับใคร ค่ะกลับมาจุดเดิม
พระนางสีดา
ท่านต้องการอะไรจากข้า ราชาทศกัณฐ์
มันยากมากค่ะที่จริงอ่ะตอนแรกเบลก็เป็นกังวลเลยอ่ะว่าการพากย์เสียงอ่ะเบลรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็เหมือนการร้องเพลงที่ถ้าเราไม่เคยมีทักษะมันก็ทำไม่ได้แต่ว่าคือเบลอ่ะบังเอิญรู้จักกับพี่ผู้กำกับมาตั้งแต่เด็กเขาเป็นคนสอนเบลวาดรูปตั้งแต่ตอนเด็ก ใช่ค่ะแล้วเบลอ่ะก็เหมือนเรารู้เรา keep connection กันรู้จักชีวิตซึ่งกันและกันที่เขาไปทำงานต่างประเทศแบบเหมือนฮอลลีวูดอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้กลับมาไทยเราเคยเห็นผลงานเขาแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของหนังไทยเรื่องนี้ซึ่งเป็นหนังแอนิเมชันคนไทยทำหนังได้สวยขนาดนี้เลยแบบเรามองภาพแล้วแบบหูยมันดีจังเลยอ่ะค่ะก็เลยเหมือนก็ลองมาพากย์เสียงดูค่ะค่ะก็พากย์เสียงเป็นนางสีดาค่ะนางสีดาในเรื่องอ่ะเขาจะเป็นน่ารักอ่ะแล้วเขาก็มี โลกเขาสดใสเขามีความแบบ cute ๆอะค่ะแล้วก็เซ็กซี่ด้วยใช่ค่ะก็น่ารักดีแล้วก็รู้สึกเปลี่ยนมุมมองจากที่แบบเราเคยเรียนหนังสือมาตอนเด็กๆ ก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆ อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราไม่เคย แล้วก็เราอยากอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ด้วย อยากให้หนังเรื่องนี้โด่งดังไประดับโลก อยากให้เขารู้ได้รู้ทั้งเรื่องวรรณกรรมไทย แล้วก็แอนิเมชันที่คนไทยทำ อยากให้ทั่วโลกได้เห็น ในภาพนั้นไม่ใช่เราอะแต่ว่าเราต้องพากย์ลงไปให้เป็นทั้งภาพและเสียงไปด้วยกัน ภาพเขาสวยมาก เสียงฉันจะมา drop ไม่ได้ค่ะ แล้ว มันเห็นได้ชัดเลยว่าพอเป็นเสียงไกด์กับเป็นเสียงที่เป็นเราที่ perform เข้าไปอ่ะมันทำให้มิติของหนังมันเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างฉากที่ต้อง action เราก็ action จริงๆในห้องก็คือเหงื่อแตกเหนื่อยมากเลยค่ะจริงๆ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะผลงานพากย์เสียงแอนิเมชันครั้งแรกของเบลค่ะเรื่องนักรบมนตรารับบทเป็นนางสีดานะคะแล้วก็ฝากทุกๆผลงานของเบลด้วยนะคะ
และมันจะสะท้อนความในใจ ลงไป
ไอ้ชาลี ข้าต้องช่วยท่านพี่สีดาให้ได้
จงดับสูญ
ทศกัณฐ์
จัดการเลย
ดวงจันทร์เรียงตัวกัน นักรบมนตรากำเนิดแล้ว